สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif นะคะ คลิปนี้เราจะมาสุ่มกาชา Dry Your Tear กันนั่นเองเนาะเป็นกาชาน้ำตาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่มีน้ำตานั่นเองเนาะมีแต่ ปีกที่มันเป็นเหมือนน้ำตานั่นเองนะคะ งงเนาะพูดอะไรนะคะ นี่เนาะก็ครั้งแรกฟรีนะคะ แล้วก็เราจะสุ่มอีก 9 ครั้งนั่นเองนะคะ ก็รวมเป็นทั้งหมด 10 ครั้งเนาะมาดูกันว่าจะได้น้องปีกไหมนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูของกันเนาะ มันก็จะมีเป็นปีกอันนี้นะคะ น่ารักมากเลยเนาะ แล้วก็มีออร่า มีทรงผม มีมงกุฎเนาะ มีแก้ม มีชุด แล้วก็มีรองเท้านะคะ ชุดก็น่ารักนะทุกคน โอเคมาดูกันดีกว่าเนาะว่าจะได้อะไรกันบ้างนะคะ ฮึบ ครั้งแรกก็ดีอยู่นะ ได้เป็น ออร่าเนาะ แล้วก็จริงๆมันต้องราคา 4,000 นะคะ แต่ว่าเราได้เป็นสิทธิประโยชน์ VIP Go นั่นเองเนาะ คือทุกคนถ้าแบบล็อกอินครบก็ต้องได้อยู่แล้วแหละเนาะ คือไม่ตกใจก็รู้เลยนะคะว่ามันไม่ได้ปีกเนาะ ก็สุ่มไป 2 ครั้งแล้วนะ ครั้งนี้ครั้งที่ 3 เนาะ ฮึบ อุ๊ย เราจะเหมาหมดช่ายกเว้น ปีกหรือเปล่า ต้องมาดูกันนะทุกคน ชึบ เหมือนจะเป็นอย่างนั้น อุ๊ย ได้แล้ว แคป อุ๊ย คือดีมาก คืออยากจะบอกว่า คือไม่ได้คิดว่ามันจะได้ไง เพราะว่า ลองไปสุ่มกับตัวรองอะ่ะ มันสุ่มไปประมาณเป็น 10 ครั้งก็คือมันไม่ออกนั่นเองเนาะ โอเคก็ดีมากนะคะที่มันได้ อีก 4 ครั้งเนาะ ข้ามเลยแล้วกันเนาะ โอเค น่าจะเหมาหมดชานะทุกคน ฮึบ อีก 2 ครั้ง ถ้าครั้งนี้ได้รองเท้าก็น่าจะครบทุกอย่างในกาชาเนาะ อุ๊ย นั่นแหละนะคะ ทุกคนก็ได้ทุกอย่างในกาชาเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปลองแต่งตัวแบบครบเซตกันดีกว่าเนาะ คือถ้ากิฟน้ำตามัน return มาก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะน้องน่ารักมากเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซต กาชาทั้งหมดที่เราสุ่มมาได้นะคะ พอใส่รวมกันมันก็แอบตลกอยู่เหมือนกันเนาะทุกคน เดี๋ยวเราเลือกใส่แค่บางอย่างดีกว่านะคะ แล้วก็ใครอยาก add อวตารมานะคะ รหัสตามนี้เนาะ ให้รับ add ก็อย่าลืมเม้นเกตนะคะ แล้วก็ ใครได้อะไรก็มาเม้นบอกกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย